สิ่งที่ผมประทับใจในวันแรกที่ลงไปดูที่ดินเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรจะให้มันเกิดการผสมผสานกันระหว่างลักษณะของที่ดินที่มี character ที่เฉพาะเนี่ยนะฮะกับเรื่องของต้นไม้ที่มีอยู่ในที่ดิน ตัวที่ดินเองเนี่ยก็ไม่ได้ไกลไปจากชุมชนมากนะครับก็อยู่ใกล้ความเจริญทีเดียวนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ใกล้จนทำให้เรารู้สึกว่าเราสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปนะครับตอนที่ลงไปดูที่ดินครั้งแรกเนี่ยก็คือว่าที่ดินมีลักษณะเป็นเหมือนกับเสี้ยวของพระจันทร์นะฮะก็โค้งเข้ามาสวยงามนะฮะ เราพยายามออกแบบให้ตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยกลับไปมองเห็นเรื่องของธรรมชาติ ความงามของชายหาดทะเลแสงแดดต่างๆ ที่อยู่ในบริบทของธรรมชาติที่อยู่โดยรอบมันนะครับถ้าเรากลับไปดูนะฮะในแง่ของบ้านในแต่ละแบบห้องนอนทุกห้องเนี่ยมองเห็นทะเลหมดนะฮะแล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องทานอาหารนะฮะหรือแม้กระทั่ง pantry เนี่ยก็ได้เห็นวิวทะเลด้วยนะครับจากภายในออกมาเนี่ยมันทำให้ภายนอกเนี่ยมี character ที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาที่เรามองจากด้านหน้าทะเลก็จะเห็นว่าตัวอาคารมีความโปร่ง ผมให้ความสำคัญกับการออกแบบตกแต่งภายในค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะในวิธีที่ทำอย่างไรให้พื้นที่ภายใน space ภายในเนี่ยมันทำงานเป็นความหมายเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งก็เราจะเห็นว่าเนี่ยวัสดุจากภายนอกบางส่วนเนี่ยก็สะท้อนกลับเข้าไปในภายใน เวลาที่ผมออกแบบนะก็คิดความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ของ landscape มันไม่ได้แยกชัดเจนว่าขอบเขตของ landscape อยู่ตรงไหนมันก็จะมีความต่อเนื่องเป็นองค์ประกอบเดียวกันทั้งหมดเลยซึ่งก็ทำให้มันมีความสง่างามมากๆนะครับ เราตั้งใจทำให้ Crescent Bay เนี่ยเป็นโครงการทั้งภายในภายนอกที่ตั้งทุกอย่างมันมีความสอดคล้องกันหมดเป็นจุดสูงสุดของความเป็นไปได้ที่เราจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง